สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี แฟนช่องค่ะ มีแนวทางของน้าเหม น้าเหมจ่ายสดนะทุกคนนี่นี่ น้าเหมจ่ายสด ดูตัวเลข ไม่หลายตัวนะ แต่เขาเขียนเป็นหางให้มันยาวเฉยๆ งวดวันที่หนึ่งเดือนหก หกเจ็ด หวยสัญจรนะคะ หวยสัญจร อ่า ชัยนาท หกเจ็ด น้าเหม อันนี้เขาให้บนหรือล่างอะแนวทางบนล่าง บนบวกล่าง น้าเหม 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 สามตัว สองอะไรวะ สองห้าศูนย์ สองเก้าสองเจ็ด เก้าสองเจ็ด มีสองชุด แล้วก็มี สองห้า ห้าศูนย์ เก้าสอง ไปกลับนะคะทุกคน แอดไม่กลับให้นะ เขาซื้อไปกลับนะคะ สองเจ็ด เนี่ยมันมีแค่นี้เอง แต่เขากลับตัวมันเลยเยอะ เนี่ยเขากลับมาเสร็จเลยค่ะ มีกี่ชุดอะ ยุงหรืออะไรอะ หนึ่งสองสามสี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด นั่นถูกละ เขากลับตัว สองห้าห้าศูนย์เก้าสองสองเจ็ด สองห้าศูนย์ เก้าสองเจ็ด บนล่าง สองตัวบนล่างนะคะ แคปหน้าจอค่ะ เดี๋ยวไปต่อ แนวทางคฑาทองทุกคน คราวที่แล้วให้ให้ให้ล่างออกบนนะ เก้าศูนย์ งวดนี้ให้บน ให้บนให้ล่าง เดี๋ยวดูคฑาทอง วันที่หนึ่งเดือนหก หกเจ็ด อันนี้แนวทางอันนี้บนก่อนนะ บนคฑาทอง คฑาทอง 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 งวดที่แล้วให้เก้าศูนย์ล่างมันออกบน งวดนี้บนให้ ตัวเดียวเลยศูนย์ จับคู่ก็ เก้า ศูนย์ ห้า สองตัวมี ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก แล้วก็ล่าง ล่าง ล่างฟันตัวเดียวหก ตัวเดียวเน้นๆหกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า หกเจ็ดให้เยอะนะทุกคนนะ แอดเห็นผ่าน ผ่านตามาเยอะอยู่นะ เน้นตัวนี้ บนมี ศูนย์ตัวเดียวนะคะ วิ่งศูนย์ เก้าศูนย์ห้า ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ล่างมีหกตัวเดียว หกหนึ่ง หกสี่ หกเจ็ด หกเก้า เน้นที่หกหนึ่ง เน้นที่หกหนึ่งนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ ชนกันตัวไหนอะ ของน้าเหมอะ ของน้าเหมนี่ชนกันที่ห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ห้านะทุกคนไปกลับด้วยนะคะ อันนี้เก้าศูนย์ห้า อันนี้สอง ห้าศูนย์ เก้าศูนย์ห้ากับสองห้าศูนย์ อ้าว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ของใครจะมา ต่อมาค่ะ วันที่หนึ่งเดือนหกหกเจ็ด หวยไทย สายด่วนเขาบอก <coughs> หวยไทยสายด่วนบนล่าง งวดที่แล้วเข้านะทุกคนนี่ เข้านี่สามตัวเลย อ่างวดนี้ลองตามต่อดู ไม่แน่ไม่แน่ ไม่แน่นะคะ ตามต่อตามต่ออาจจะเข้าอีกก็ได้ สายด่วน หวยไทยสายด่วน ห้า สองเก้า เก้าสาม ห้า สองห้า สองเก้า สามห้า เก้าห้า มีแค่นี้ หวยไทยสายด่วน เพื่อเข้าอีกนะทุกคนนะ เก้ามาแรงเก้ามาแรง เก้ามาแรงเก้ามาแรงจ้า บนล่างสองตัวบนล่างนะคะสามตัวบนก็มีสองเอ้ยห้าสองเก้าเก้าสามห้า สองห้าสองเก้าสามห้าเก้าห้าจ้า ไว้เป็นแนวทางในงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดนะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆหมันๆล่ำๆรวยๆแคปหน้าจอค่ะ แค่แนวทางเด้อจ้า เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ แคปค่ะแคปแคป ให้เวลาก่อนนะ โอเคสวัสดีค่ะ